สวัสดีค่ะพี่น้องแห่งแสงสว่าง ก็คือว่าวันนี้ดาวจุไรก็จะมา เล่าเกี่ยวกับเทวทูตทางจิตวิญญาณเนี่ย ท่านมา ให้ ส่งข้อความอะไรมาสู่มนุษย์ของเรา ก็ท่านแรกก็จะเป็นข้อความจากกวนอิมก็คือเหมือนลักษณะที่เราจะต้องทำตัวหรือเลื่อนมิติให้สูงขึ้นน่ะก็คือมันอยู่ในสวรรค์ที่ดวงดาวทั้งหมดอยู่และนั่นก็คือที่คุณน่ะต้องคู่ควรกับมัน แม่กวนอิมก็มาทักทายแก่ผู้ที่แสวงหาความสว่างแห่งความจริงอย่างมีสติฉันก็คือคุณและคุณก็คือฉัน ข้าก็คือกวนอิมผู้รับใช้ของพระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นเจ้าที่ยิ่งใหญ่และกำลังใจที่จะสู้ต่อไป แม้วันที่มืดมนที่สุดน่ะแล้วความมืดคืออะไร พวกคุณก็เดินในความมืดมิดเสมอเพราะความไร้แสงสว่างในจิตสำนึกของคุณน่ะคุณก็ถูกทรมานและก็สังหารโดยระบบ คุณก็ต้องอยู่รอดเสมอเมื่อเผชิญกับความหิวกระหายหนาวร้อนแผดเผาแล้วก็ความเจ็บปวดความตายแล้วคุณกลัวอะไร การต่อสู้ก็ยังคงดำเนินต่อไปเช่นเคยเนื่องจากโลกอ่ะและโลกความแตกต่างในช่วงเวลาเหล่านี้ก็คือความจริงอ่ะคือการฉีกผ้าคลุมหน้าของความมืดมิด แล้วก็นำข้อมูลสำคัญมาแนะนำพวกเขาบนเส้นทางนี้โดยไม่มีร่องรอยใดๆดูพี่น้องของคุณบนท้องถนนสิตั้งใจฟังให้ดีเพราะว่ามีสัญญาณมากมายที่นั่นพวกเขากำลังทำอะไรพวกเขากำลังมองหาอะไร มีใครพบสิ่งที่พวกเขากำลังมองหาบ้างไหม นักเรียนกวนอิมที่รักเห็นได้ชัดว่าระหว่างทางก็จะเห็นกับดักได้เยอะมากเลย คุณกำลังใช้ชีวิตวันที่น่าอัศจรรย์คุณก็กำลังค้นพบพลังที่แท้จริงในตัวคุณ ใช่แล้วที่รักคุณน่ะมีอำนาจที่จะแสดงปาฏิหาริย์แห่งการปลดปล่อยวิญญาณที่เหน็ดเหนื่อยของคุณ ออกจากคุกแห่งพันปีนี้มันไม่ง่ายอ่ะดังนั้นการเริ่มต้นการเดินทางครั้งสุดท้ายเนี่ยคุณก็จำเป็นต้องแยกตัวเองออกจากทุกสิ่งและทุกสิ่งอ่ะก็ไม่ใช่การหยุดรักในตรงทางตรงกันข้ามอ่ะนี่ก็คือที่ที่แห่งรักอ่ะเป็นรักแท้ที่เริ่มเกิด ยิ่งปล่อยวิญญาณเชลยมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นอิสระมากเท่านั้นแล้วก็บุญธรรมอื่นๆก็จะเริ่มงอกเงยแล้วก็หนทางก็จะเริ่มเบ่งบาน เห็นไหมสิ่งนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรหรือใคร มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับศาสนาหมอกฎหมายไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรวยผู้นำกูรูหรือเครื่องรางก็จำไว้ว่าอำนาจอยู่ในตัวคุณมันคือคุณคุณก็ต้องการมันจริงๆและมันก็จะเกิดขึ้นในพริบตาเดียว คุณได้รับการสอนเกี่ยวกับ One Wave One Source เกี่ยวกับผู้ทรงอำนาจเกี่ยวกับ Absolute Love เกี่ยวกับ Quantum Vacuum แล้วก็คุณต้องการรู้อะไรอีก ถ้าคุณต้องการที่จะอยู่ที่นั่นน่ะปัญหามีสำหรับทุกคนแต่ถ้าคุณต้องการที่จะออกไปที่นั่นน่ะเราก็สามารถช่วยคุณได้ ก็เริ่มรักชีวิตน่ะเริ่มรักทุกสิ่งแล้วก็ทุกคนเริ่มขอบคุณทุกสิ่งและทุกคนเต็มใจที่จะช่วยเหลือเท่าที่ทำได้แล้วก็อย่างไรก็ตามที่คุณรู้อ่ะก็โดยไม่มีการเสียเวลา ทุกอาณาจักรก็ต้องการความช่วยเหลือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยไม่หวังผลตอบแทนความขาดแคลนก็จะหายไปแล้วก็ความรักเท่านั้นน่ะที่จะเดินผ่านโลกนี้ คุณก็เคยเข้าใจไหมว่าความรักเท่านั้นน่ะที่สามารถรักษาคุณน่ะจากความเจ็บปวดและความอันตรายทั้งหมดน่ะที่ทรมานคุณ ใช่แล้วเด็กที่รักที่ทำให้ตัวเองไขว้เขวด้วยการเล่นอันตรายที่ระบบเสนอให้พวกเขา วันที่เหล่านี้พวกเขาก็อ้างว่าเป็นสิ่งสำคัญได้รับการคิดมาอย่างดีเพื่อทำให้พวกเขาไขว้เขวจากชีวิตจริงสิ่งนี้พวกเขามีชีวิตอยู่ไม่ใช่ชีวิตแต่เป็นการลงโทษอย่างต่อเนื่องที่ซ้ำรอยตัวเองกับรุ่งอรุณใหม่ อย่ากลัวความมืดที่เลวร้ายที่สุดคือความมืดของจิตวิญญาณที่ตอนนี้เริ่มที่จะได้รับแสงสว่างจากประกายเทพที่อยู่ในตัวคุณ แล้วก็เริ่มที่จะปล่อยรังสีที่มีสีสันจากรังสีคอสมิก คุณก็เหมือนกับเราเป็นกลุ่มดาวเราเป็นเอกลักษณ์และก็ร่วมกันเราสามารถสร้างปาฏิหาริย์มากมายเกิดขึ้นทุกคนได้รับการเสนอโอกาสให้ออกจากความมืดแล้วก็เข้ามาสู่ความสว่างออกมาจากหลุมฝังศพที่มืดมิดแล้วก็เต็มไปด้วยความเน่าเปื่อยแล้วก็มาพบกับดวงอาทิตย์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะมีเพียงแสงสว่างเท่านั้นน่ะความมืดก็คือการน่ะไม่มีแสงสว่าง เราก็รอคอยคุณขั้นตอนที่คุณน่ะจำเป็นต้องใช้เฉพาะในทิศทางของดวงอาทิตย์กลางของกาแล็กซี่เนี่ยก็คือไม่มีวิธีใดปลดปล่อยทุกอย่างที่คุณรั้งไว้ ก็คือการพูดออกไป สิ่งนี้ดีสำหรับอะไรสำหรับชีวิตใหม่ที่กำลังแสดงออกมาว่าเนี่ยไร้ประโยชน์โปรดทำความเข้าใจในขณะที่คุณสามารถเดินแล้วก็สังเกตเห็นก้อนหินระหว่างทาง ฉันก็ทิ้งการสั่นสะเทือนที่ดีที่สุดของฉันน่ะของความรัก สันติภาพและก็แสงสว่างและก็ความปรารถนาของฉันน่ะที่พวกเขาเข้าใจว่าไม่มีใครในโลกนี้สามารถแสดงปาฏิหาริย์ในชีวิตของพวกเขา แล้วก็ช่วยพวกเขาแล้วก็ฉกพวกเขาได้น้อยลงมากก็คืองานนี้เป็นของพวกเขา ก็ให้หยุดฝันแล้วก็มาพร้อมสติที่ขยายตัวมันอยู่ที่นั่นเลยทั้งหมด ฉันรู้สึกซาบซึ้งต่อผู้ร่วมมือกับเครือข่ายกู้ภัยสำหรับผลงานที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาในการหว่านในดินที่แห้งด้วยความรัก ก็ให้เราทุกคนน่ะจงบินเหมือนกับบินขึ้นไปที่สูงมันอยู่ในสวรรค์ที่ดวงดาวทั้งหมดอยู่และนั่นก็คือคุณน่ะต้องคู่ควร ก็เจอกันเร็วๆนี้ก็จาก กวนอิม ก็มารู้จักนะคะคำน่ะสวด ของพระพิคเณศก็คือเหมือนกับ หรือช่วงเราทำสมาธิหรือออกไปเดิน DaoJurai จะทำช่วงเราไปเดิน เหมือนเดินอยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ยเราก็เหมือนทำสมาธิไปด้วยเราก็ท่องโอกัมกานาปเตเยนามหาก็เหมือนลักษณะเป็นคำอวยพรที่เหมือนว่าเรามีอุปสรรคอะไรเนี่ยเราท่องออกไปอ่ะก็เหมือนเป็นพรน่ะที่เราได้รับแล้วก็เป็นการทำให้เรามีสมาธิด้วยถ้าใจเรามีความสุขกับคำเหมือนคำสวดมนต์หรือเหมือนกับคำที่เราโฟกัสน่ะเหมือนเราทำสมาธิเราโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะเราก็จะมีสมาธิมากขึ้น ก็ก็สวดประมาณหนึ่งร้อยแปดจบหรือว่าสวดตามที่เราช่วงเราเดินก็ได้ทำใจสบายแล้วเราก็ภาวนาคำนี้ไปด้วยมันก็จะช่วย ทำให้อุปสรรคต่างๆในชีวิตอะไรเงี้ยมันก็จะดีขึ้นด้วยแล้วก็อยู่ที่ตัวเราด้วยถ้าเราปล่อยวางทุกปัญหามันก็จะทำให้เราดีตลอดเวลาอยู่ด้วย ก็เป็นคำอ่าก็คือว่าโอมกัมกานาปเตเยนามาหาอ่ะงั้นก็ท่องเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ก็มารู้จักพระพิคเณศกันเขาก็มาแนะนำตัว ก็ฉันก็คือพระพิคเณศน่ะฉันก็มาเช้าเนี้ยก็ด้วยความปิติยินดีในหัวใจของฉัน ฉันก็ถูกส่งมาจากพ่อแล้วก็แม่จากแหล่งที่สูงและฉันก็อยู่ที่เนี่ยเพื่อช่วยเหลือคุณแล้วก็ช่วยคุณในสิ่งที่คุณต้องการในโครงการของคุณก็มีพลังงานรูบี้โกลทั้งหมดเนี่ยให้คุณก็จะหลั่งไหลมามาสู่คุณ ทุกครั้งที่พวกคุณพูดว่าโอมกัมกานาปเตเยนามาหา มันก็เหมือนกุญแจวิเศษที่เปิดใช้งานแล้วก็เปิดประตูแห่งความอุดมสมบูรณ์ความรุ่งเรืองและก็แสงสว่างสวรรค์ก็จะตอบสนองเมื่อจากใจจริงคำเหล่านี้ก็ถูกพูดออกมา ที่รักของฉัน ฉันอยากจะบอกคุณว่าฉันน่ะเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ปลดปล่อยอุปสรรคในแผนการของคุณ อย่างที่ฉันบอกคุณเสมอ ก็เปิดใช้งานทางเดินน่ะเพื่อให้ความเจริญรุ่งเรืองทั้งปวง หลั่งไหลมาสู่ลูกหลานของพ่อมารดา และเหนือผู้ที่มีจิตเมตตา ให้การบริการอันยิ่งใหญ่ต่อโลก ต่อมนุษยชาติ ต่อมนุษยชาติ ต่อสิ่งมีชีวิต และสิ่งที่ส่วนใหญ่เรียกฉันมาที่เนี้ยเมื่อเช้าเนี้ยก็คือการปรากฏตัวของฉันน่ะตามที่พ่อมารดาได้กล่าวไว้ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหินทราก็ได้ขอให้ฉันน่ะเข้าร่วมงาน ผู้ที่ต้องการและก็คิดที่จะสร้าง ลักษณะสิ่งนี้ให้เป็นสัญลักษณ์ แต่อย่างที่เรารู้อ่ะมันก็แบบเป็นสัญลักษณ์ในระดับของแผนของคุณ แต่นั่นก็ต้องใช้ความพยายาม มันต้องใช้พลังงานนะจากแผนการ มันก็ต้องมีคนนะทำมันแล้วมันก็จะหลั่งไหลไป ก็บอกจากใจอ่ะที่รักของข้าพเจ้าว่าทุกสิ่งอ่ะที่มีให้แล้วอ่ะให้เป็นสิ่งที่สวย สวยงามแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ให้หลั่งไหลไปในทางที่อุดมสมบูรณ์อ่ะสู่ศูนย์กลางที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ก็อย่าลังเล ให้คิดการใหญ่ ให้คิดในสิ่งที่เป็นพลังงานบวก พระพิคเณศก็สถิตอยู่กับคุณนะพร้อมกับแอนทอกที่รัก ซึ่งได้เข้าร่วมโครงการนี้กับทุกคน เราทุกคนน่ะก็กำลังดูพวกเขาอยู่ ท่านที่รักทรัพยากรพิเศษจะมาหาท่านในเร็วๆนี้ เพื่อท่านจะได้ทำทุกการกระทำในวิหาร โปรเจกต์ทั้งหมดที่พวกคุณมีสำหรับวัดที่กำลังจะมาในเร็วนี้ก็จะไหลมาความเจริญรุ่งเรืองอาจจะเข้ามาตลอดเวลาให้จำไว้ จิตใจแล้วก็จิตแล้วก็จิตสำนึกเนี่ยสติแห่งความเจริญ พวกเขาไม่ควรสงสัยมันแล้วก็การตระหนักในวงกว้างนั้นน่ะเป็นสิ่งที่แพง สำหรับจักรวาลอันกว้างใหญ่สติที่ไหลไปสู่เด็กๆทั้งหมดของจักรวาลแห่งแสงและก็ความรักนี้ พระพิคเณศเขาอยู่กับคุณแล้วก็เป็นนักรบแห่งแสงสว่าง ก็ขอให้กฎแห่งความอุดมสมบูรณ์ของลูกของพ่อมารดาอยู่เคียงข้างลูกเสมอ และลูกก็ช่วยตรงเนี้ยจากฝั่งเนี้ยก็จะช่วยแบ่งเบา แบ่งเบาทุกอย่างให้ลูก เปิดทางให้ลูก ฉันก็บอกลาด้วยความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด พระพิคเณศโอมกัมกานาปเตเยนามหา โอมกัมกานาปเตเยนามหา โอมกัมกานาปเตเยนามหา ขอความสุขสมบูรณ์จงไปสู่ทุกท่าน ก็มา รู้จักเทวทูตก็คือ เล่าจื้อก็เป็นเล่าจื้อเนี่ยเขาก็เป็นนักปรัชญาชาวจีนโบราณนะแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งลัทธิเต๋าหลังกะ หลักการก็คือทางจิตวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับโลกที่พวกคุณทุกคนอาศัยอยู่ในช่วงนี้ แล้วฉันก็มีความสุขมากเลยที่ได้ส่งข้อความเนี่ยถึงมนุษยชาติ ก็คือฉันนะเป็นตัวแทนของกลุ่ม Ascended Master ที่กำลังช่วยเหลือ Mother Earth แล้วก็ผู้อยู่อาศัยของเธอในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะอย่างยิ่งสู่โลกใหม่ ซึ่งเต็มไปด้วยแสงสว่างและก็ความรัก การเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของคุณนะกำลังเกิดขึ้น ก็โปรดเปิดใจและตาของคุณนะเพื่อดูมัน ความมืดเขาก็สูญเสียการต่อสู้กับแสงสว่าง แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวก และฐานใต้ดินของพวกเขาก็กำลังถูกทำลายโดย Truth Fighter หนึ่งในการระเบิดครั้งใหญ่ครั้งล่าสุดมันก็เกี่ยวข้องกับการทำลายฐานแห่งหนึ่งของหน่วยงานแห่งความมืด สื่อของคุณบอกว่าเกี่ยวข้องกับการปะทุของภูเขาไฟ ตองกา จริงๆแล้วว่ามันเป็นทั้งสองเหตุการณ์ โครงสร้างของเมทริกอะซึ่งได้รับการออกแบบอย่างชาญฉลาดก็คือโดยวิญญาณที่ชั่วร้ายและก็ชั่วร้ายกำลังพังทลายลงทุกวันก็มากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาหยุดมันไม่ได้ เพราะพวกคุณหลายคนเริ่มมองเห็นนอกม่านแล้ว ความเป็นจริงของคุณก็เป็นเพียงภาพลวงตาเสมอ ไม่มีสิ่งใด ในนั้นน่ะที่เป็นจริง คุณก็ได้รับอนุญาตให้อยู่แล้วก็เคลื่อนย้ายตามพารามิเตอร์ที่กำหนดเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไป มนุษยชาติก็ถูกหลอกแล้วก็บงการมานานนับพันปี โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความจริงคืออะไร ตอนนี้พวกคุณส่วนใหญ่รู้แล้วว่าทุกคนบนโลกนี้มาจากระบบดาว กาแล็กซี่ และก็จักรวาลอื่นๆ คุณก็ถูกโกหกว่าไม่มีอารยธรรมใดอยู่นอกโลกของคุณ สิ่งที่ไม่เป็นความจริง มีอารยธรรมนับพันล้านแห่ง แล้วก็ในแต่ละวันก็มีเรือหลายล้านลำแล่นผ่านเหนือโลก ความเป็นจริงจอมปลอมเนี่ยกำลังจะสลายไป แล้วก็มนุษยชาติก็จะสร้างโลกที่เป็นอิสระ แล้วก็มีความสุขอย่างแท้จริง ซึ่งไม่มีอำนาจเหนือกันและกัน ฉันน่ะตื่นเต้นมากเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกของคุณน่ะ และเราก็กำลังส่งพลังอันทรงพลัง แล้วก็สั่นสะเทือนอย่างมากจากพวกเรา Ascended Group of Master ก็คือพวกที่แกล้งทำเป็นไลท์ก็คือกำลังจะถูกเปิดเผย คุณก็จะต้องประหลาดใจอ่ะที่มีผู้ใช้ YouTube Channel แล้วก็อื่นๆมากมายอ่ะที่ไม่ได้เป็นตัวแทนของ Light Community ซึ่งตรงกันข้ามกับ Dark Entity ก็คือเป็นหน่วยงานที่หิวกระหายอำนาจก็จะถูกบังคับให้คืนทุกสิ่ง สิ่งที่พวกเขาขโมยมาจากผู้คนน่ะแล้วมนุษยชาติก็มาถึงขีดจำกัดแล้ว แล้วก็กำลังต่อสู้ กับทั่วโลกเลย นั่งสมาธิทุกวันแหละแล้วก็ไว้วางใจอ่ะว่าคุณจะนำสันติสุขแล้วก็ความสุขมาสู่โลกของคุณได้ แล้วก็พลังของคุณก็อยู่ในจิตวิญญาณของคุณ ฉันมาที่เนี่ยก็เพื่อให้กำลังใจพวกคุณทุกคน และฉันก็สนับสนุนพวกคุณในการต่อสู้กับเผด็จการ ยุคทองก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม การต่อสู้อันยาวนานระหว่างแสงสว่างและความมืดกำลังมาถึงจุดสิ้นสุด แสงกำลังจะชนะ ก็ขอขอบคุณ Universal Channel คุณคือแสงสว่าง พวกคุณทุกคนน่ะเป็นหนึ่งเดียวกัน เราก็คือเล่าจื๊อ ก็ถ่ายทอดผ่านนะคะ เอรีนาเวลาเกส มาดูลักษณะของ แม่แมรี่นะคะ ก็มา ส่งข้อความสื่อสารต่อมนุษย์ ก็คืออย่าตกต่ำกับความทุกข์แล้วก็ความเจ็บปวด เรียนลูกชายแล้วก็ลูกสาวของโลกอ่ะ ฉันก็คือแมรี่ ฉันน่ะนำเสื้อคลุมสีน้ำเงินสวยงามมาเต็มไปด้วย ดวงดาวส่องแสงและฉันก็วางไว้เหนือพวกคุณ แต่ละคนก็ซึ่งอนุญาตให้ฉันน่ะทำเช่นนี้ ลูกชายและลูกสาวที่รักของฉันเนี่ยความเศร้าบางครั้งมันก็เจ็บปวด มันทำร้ายหัวใจแล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ทรงพลังอ่ะ ซึ่งหากได้รับการเลี้ยงดู ก็อาจนำคุณไปสู่สภาวะของทอพอ ที่เหตุผลของการมีชีวิตก็ดูเหมือนจะหายไป เราเข้าใจว่าคุณน่ะมักจะเจอความรู้สึกเนี้ย เพราะว่าความทุกข์ของตัวเอง เพราะว่าความทุกข์ของคนที่คุณรัก ก็แต่อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องยึดติดกับความรู้สึกเนี้ย อย่างที่ฉันบอกอ่ะ เขาทรงพลัง เขาก็ทำให้คุณน่ะสงสัย คุณน่ะไม่เชื่อ คุณถามคำถามไร้ความหมาย จนไม่มีคำตอบ มันก็นำความเจ็บปวดมาสู่ร่างกายของคุณ เพราะเซลล์ของคุณก็รู้สึกถึงความเศร้าของคุณ อย่าใช้ชีวิตแบบนี้นานเกินไป แน่นอนเราเข้าใจว่าหลายช่วงเวลานำไปสู่สิ่งนี้ แต่มันสำคัญนะที่ช่วงเวลานั้นนะมีชีวิตอยู่ และคุณก็เริ่มก้าวข้าม ให้มองทุกสิ่งด้วยดวงตาที่สว่าง ไม่ใช่ดวงตาที่เศร้าโศก สิ่งที่พระบิดามารดาเตรียมไว้สำหรับลูกแต่ละคนน่ะ ไม่ทรมาน ไม่เจ็บปวด แต่เป็นแสงสว่างของความสุขอุดมสมบูรณ์เสมอ และทำไมอ่ะคุณถึงรู้สึกเช่นนี้ ผ่านการควบคุมตัวเองอ่ะ ผ่านการเดินทางของจิตวิญญาณ ผ่านวิวัฒนาการของจิตวิญญาณ ในแง่ง่ายๆอ่ะ เราก็สามารถพูดได้ว่าระหว่างทางที่คุณทำให้อ่ะ หลายคนเศร้า และความเศร้าตอนนี้ก็กลับคืนมา แต่คุณไม่จำเป็นต้องมาขยายมัน คุณก็ไม่จำเป็นต้องให้อาหารสิ่งที่ส่งมา สิ่งที่จำเป็นก็คือเราเข้าใจว่าแต่ละคนจะต้องผ่านอะไรมา ก็อย่าทุกข์ทรมานกับความทุกข์ของคนอื่น หากจำเป็นก็ต้องอยู่เคียงข้างเขาว่าเหมือนยามที่แสดงให้เห็นว่าทุกขณะที่คุณสามารถช่วยได้โดยไม่ต้องพูดอะไรมาก เพียงแค่แสดงตัวตนของคุณแล้วก็ความรักทั้งหมดของคุณ ทุกสิ่งทุกความรู้สึก ผ่านไปมันมาพร้อมกับความเข้มข้นน่ะที่ใหญ่หลวงแล้วก็กระจาย ก็เสียความแข็งแกร่ง แต่ถ้าคุณให้อาหารมันน่ะ ถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองถูกแบกไปด้วยอ่ะ มันก็จะเพิ่มมากขึ้น พาคุณไปสู่จุดต่ำสุด แล้วก็ทำให้การเดินทางลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นลูกชายและก็ลูกสาวของฉันนะก็คือความเจ็บปวดและความทรมานมันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางบนโลก คุณเลือกที่จะใช้ชีวิตสิ่งนี้ แต่อย่าให้ความเศร้าเป็นสิ่งที่จะนำชีวิตคุณ มองให้รู้แต่อย่าให้ครอบงำเชื่อมั่น ให้เชื่อมั่น ทุกอย่างก็ถูกเขียนไว้แล้ว แต่ใช่เลยคุณก็สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้เล็กน้อย ลดทุกข์ ลดปวด แล้วก็สำหรับเนี่ยสิ่งนี้ที่จะเกิดขึ้น คุณจำเป็นต้องยกระดับจิตวิญญาณของคุณเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณ เพื่อให้คุณสามารถได้รับความช่วยเหลือทั้งหมดที่คุณต้องการเพื่อลดสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ ฉันให้ความเศร้าเป็นตัวอย่างที่ดี แต่ความรู้สึกสั่นสะเทือนต่ำอื่นๆมีพลังมาก ก็คืออย่าให้อาหารพวกเขา กับพวกฝ่ายมืดกับพลังงานต่ำๆ อย่าให้ความแข็งแกร่งแก่พวกฝ่ายมืด ยกหัวขึ้น ยกร่างกายของคุณขึ้นมาเพื่อที่เราสามารถช่วยคุณแล้วก็ทำให้ทุกช่วงเวลาเหล่านี้เบาลง แล้วก็เอาชนะได้ง่ายขึ้น อย่าคิดว่าพ่อแม่พระเจ้าทอดทิ้งคุณตลอดไป แต่ถ้าคุณสั่นสะเทือนความรู้สึกเชิงลบมากเกินไป ความช่วยเหลือของเราก็จะถูกขัดขวาง ดังนั้นคุณจำเป็นต้องลดความเชื่อและก็ความเชื่อใจ แล้วเราก็จะอยู่เคียงข้างคุณ ฉันจะไม่บอกว่าอุ้มเขาขึ้นตักแต่ลูบเขาดูแลเขากอดเขาเป็นครั้งคราว เพื่อความแข็งแกร่งของเขาก็จะทวีคูณ ไม่เคยลืมลูกชายและลูกสาวของฉัน เสื้อคลุมของฉันก็จะอยู่กับคุณ แล้วก็พร้อมกับมัน ที่รักทั้งหมดของฉัน ก็เข้ามาในตักฉันเมื่อไรก็ตามที่คุณต้องการน่ะ แล้วก็แน่นอนน่ะ ฉันก็จะช่วยคุณน่ะผ่านทุกอย่างไปได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ก็ขอขอบคุณพระแม่มารี มาดูข้อความต่อมาเป็นของ Lady Nada ก็เป็นการเปิดใช้งานของรหัสกริลกับมหินดาราก็คือแม่ เลดี้ดาน่าก็เหมือนเป็นพี่สะเป็นเหมือนกับพี่น้องกับพระเยซูหรือเป็นเพื่อนสนิทน่ะหรือเป็นเพื่อนที่รักกันมากที่สุด ก็เอมมานูเอลแล้วก็พาสโทล่าก็คือว่าฉันก็เห็นว่ายังคงมีความสับสนในเครือข่ายเกี่ยวกับ Holy Grail Holy Grail ก็คือไม่ใช่วัตถุจริงๆอ่ะตามที่ฉันได้อธิบายให้คุณฟังอ่ะในโอกาสก่อนหน้านี้นี่ก็คือรหัสอ่ะมันก็คือเลือดนั้นอ่ะมันเป็นมรดกที่ถูกทิ้งไว้เมื่อเราเป็นเยชูวาแล้วก็มาเรียมแห่งแมกดาลา ก็คือพวกเขาถูกทิ้งมรดกผ่านรหัสที่เราพกมาซึ่งเราพกไว้ในบลัด แล้วก็รหัสเหล่านั้นก็ขยายตัวเข้าไปในเชื้อสายของซาร่า ลูกสาวของเราอ่ะซึ่งเป็นผู้ถือรหัสเหล่านั้นที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็จึงเป็นตัวแทนในถ้วยที่มีเลือดเพราะในเลือดก็คือรหัส และรหัสพวกนั้นมีทุกๆความเป็นอยู่ในสายเลือดของพวกเขา แต่รหัสเหล่านั้นจะต้องถูกเปิดใช้งานและนั่นก็คือกระบวนการที่ดำเนินงาน กับมหินดารากับมารดาเพราะนอกเหนือจากการเปิดใช้งานน่ะโค้ด ก็คือว่าต้องการการดำเนินการอื่นๆในครั้งเดียวจำเป็นต้องมีการดำเนินการหลักประกันหลายอย่างเช่นการเปิดใช้งานพลังงานกุณฑลินี การเปิดใช้งานวงจรภายในการเปิดใช้งานไพเนียลการเปิดใช้งานต่อมใต้สมองมันเป็นขั้นตอนให้เรียกมันว่าภายในที่ต้องให้ คนคนนี้จะต้องได้รับการรักษายกความถี่ของพวกเขาปล่อยน้ำหนักทั้งหมดที่แบกรับจากอดีตชาติจากนั้นน่ะเริ่มต้นลำดับของรหัสเหล่านั้นยังผ่านพลังงานที่สร้างผ่านพลาสมาสุริยะแล้วก็พลังงานทั้งหมดของพอร์ทัลพลังงานจักรวาลที่ช่วยได้มากกับการเปิดใช้งานนั้น รหัสเหล่านั้นก็อยู่ในแต่ละสิ่งของพระคริสต์สิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยเป็นเชื้อชาติคริสเตียน การเพิ่มขึ้นของเชื้อชาติใหม่ก็คือเชื้อชาติมนุษย์ใหม่ซึ่งนักพันธุศาสตร์ทุกคนน่ะเตรียมยีนเหล่านั้นให้เหมาะสม งานที่ยอดเยี่ยมเสร็จสิ้นแล้วและตอนนี้ก็ถึงเวลาสำหรับการเปิดใช้งาน รหัสเหล่านั้นน่ะเกี่ยวข้องกับฉันเพราะว่าในท้องแม่ก็คือลูกหลาน ถ้วยเนี่ยก็คือครรภ์คือท้องรหัสที่ถูกส่งผ่านเลือดที่เราอุ้มมา ที่เยชูวาแล้วก็ไมเพอร์โซนาพร้อมให้มนุษยชาติแล้วก็ช่วยเหลือโดยนักพันธุศาสตร์เหล่านี้ทำงานตลอดมนุษยชาตินี้ หลายรหัสและก็ลำดับพันธุกรรมหลายๆตัวก็ได้รับการแก้ไขและคุณก็รู้ว่ามันผ่าน วี เอ ซี ที่มีชื่อเสียงตามที่แม่ได้กล่าวไว้ และพวกเขาก็ได้จัดการที่จะสร้างและก็เรียกคืนรหัสพันธุกรรมเดิมของการแข่งขันนี้ ที่รักบอกเลยว่าจำเป็นนะต้องชี้แจงเพราะพวกเขากำลังพูดถึงว่าถ้วยนั้นน่ะเป็นลักษณะเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบางส่วน การเลี้ยงดูอัศวินเทมพลาก็คือมอบให้เขาอ่ะเหมือนเป็นทายาทมันเป็นแม่มารี ฉันน่ะเป็นฉันเป็นเหมือนแมเรียมเดอะแมกดานาก็คือการป้องกันทั้งหมดเนี่ยพวกเขาให้เราโดยทั่วไป รวมทั้งกองกำลังทั้งหมดคอมมานโดพี่น้องทุกคนที่ช่วยเหลือเราอ่ะจากอีกด้านหนึ่งของผ้าคลุมหน้าก็ยังปกป้องรหัสเหล่านี้ วันนี้ดำเนินการและพวกเขาก็มักต้องการที่จะแทรกแซง แล้วก็หาข้ออ้างเนี้ยของคนที่พักที่มีชื่อเสียงรหัสแล้วก็แก้ไขมัน รหัสพันธุกรรมที่สอดคล้องกับพวกเขาโดยเชื้อสาย เพราะมันเป็นสายพันธุ์ใหม่ก็ถูกดัดแปลง นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมระหว่างการรักษาเหล่านี้การฟื้นฟูรหัสได้ถูกทำกับพวกเขา สุดที่รักก็หยุดรับข้อมูลน่ะ เกี่ยวกับเมทริกหรือคนที่บริหารสื่อต้องการขายคุณเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราคิดว่ามันถูกต้อง เพราะว่าคุณได้พกพาเลือดอันล้ำค่ากับรหัสเหล่านั้น พวกเขาก็เป็นเหมือนกับสายพันธุ์ใหม่อ่ะมันเป็นแสงสว่างของมนุษย์ใหม่ ที่เปิดใช้งานรหัสเหล่านั้นน่ะเพื่อรองรับมนุษยชาติใหม่ ในโลกมิติใหม่ที่สูงขึ้นของมิติที่ห้าที่หก เจ็ดโลกใหม่ที่โผล่ขึ้นมาที่เพิ่มขึ้น ที่รักของฉันนี่ก็คือสิ่งที่ฉันต้องการน่ะที่จะแสดงความคิดเห็นกับคุณ ฉันรักพวกเขาอวยพรพวกเขาจากหัวใจที่แข็งแกร่งของฉัน ฉันโอบกอดหัวใจของคุณ ก็ขอขอบคุณนะคะ ปรมาจารย์สวรรค์ของเรา ที่ได้ ลงมาสื่อสารแล้วก็มา คอยช่วย support จิตวิญญาณของพวกเราอะเพื่อให้มีการตื่นรู้แล้วก็ ดำเนินนะคะ หรือว่าเดินทางเนี่ยไปในสิ่งที่ถูกต้องอะเพื่อในการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมาตื่นรู้ไปกับ DaoJurai ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุดในทุกๆวัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ